กราบสวัสดีครับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกคนครับผม ครับปีใหม่ครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมครับปีใหม่นี่ก็ผมก็ขอให้ทุกคนครับมีแต่ความสุข ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยครับผมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับผมจงดลบันดาลให้ทุกท่าน ประสบแต่สิ่งอันดีงามครับผมอันเป็นมงคลครับผมสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเฮงเฮงปังปังครับผม ครับผมคลิปนี้ผมจะมาตำแจ่วฉลองครับผม ฉลอง ปีใหม่ครับผมปีใหม่ครับตำแจ่วปลาทูครับผมครับผมมาเบิ่งกันเลยครับ ครับผมตำ ผมจีปลาทูเรียบร้อยแล้วครับ กำลังจีอยู่ครับผม ครับ นะครับ น่ากินอยู่ครับนี่ครับนี่แหละครับ เริ่มจะไหม้แล้วครับผม ครับผม ลงมือเลยครับ ลงมือเลยครับเดี๋ยวผมตำ แจ่วปลาทูครับผม ครับผมใส่พริกก่อนครับ ใส่พริกลงไปเลยครับผมใส่พริกลงไปเลย ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยครับ ใส่พริกใส่หอมครับผม ใส่กระเทียมครับผมกระเทียม ไปเลยครับผม ตำครับ น้ำลายแตก <laughs> ผมจะแสบปะครับ ตำเสร็จครับผม ครับผมใส่ปลาทูครับผม แกะปลาทูเรียบร้อย ใส่ปลาทูลงไปครับ ตามตามครับผม ใส่หอมหัวใหญ่ครับหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ครับผม จะได้หอมๆครับ ใส่มะเขือเทศน้ำครับผมใส่มะเขือเทศด้วย มันจึงมี น้ำครับผม ครับ ใส่อูมามิครับผมอูมามิ ใส่ผงนัวครับแล้วแต่ชอบนะครับเด้อ เดี๋ยวผมไปเก็บบักนาวกันครับผมแป๊บหนึ่งครับ สวนบักนาวครับนี่สวนบักนาว ผมใส่น้ำมะนาวด้วยครับ น้ำมะนาวครับ ไล่แตก <laughs> ครับผม ใส่น้ำปลาร้านะครับเนาะน้ำปลาร้าด้วยน้ำปลาร้าซื้อมาครับผม ใส่น้ำปลาครับ ข้นครับอันนี้ ว้าวน้ำลายแตกครับพี่น้อง น้ำลายแตกจุดๆเลย ครับผม ครับผมแล้วล่ะครับ สวยๆเลยครับ ถ้วยบักง่ายเลยครับผมนี่ ว้ายน้ำลายแตก ครับผมเสร็จแล้วครับผมมากินน้ำกันครับบัดนี้ ไว้แสบบ่ ครับผมมีข้าวเหนียวมานำ ครับผม ปั้นข้าวเหนียวข้ามยังไงเลยครับ แซ่บๆ อืมครับ อืมแซ่บมากครับหอม เฮ็ดง่ายๆเนาะครับเนาะครับผม โอ้ยแซ่บ